สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีของค่ำคืนตอนนี้ก็ เที่ยงคืนเคืองกับพี่น้องเอ้ยกินสตงสเต็กแล้วเด้อค่ะเด้อมานอนได้ตื่นหนึ่ง หิวยำปลาหมึกค่ะ จะมากินยำทะเลค่ะเพื่อนๆ God kväll alle sammen nu klockan klockan hånd er midnatt. Jeg sulten nå var sånn snackmat. Har spiser pepperbiff i dag, men allikevel jeg sulten. มาค่ะเพื่อนๆค่ะมาเด้อห่างหายไปโดนเฮ็ดแต่งานพี่น้องเอ้ย นี่ยำปลาหมึกใส่กับเส้นหมี่ค่ะ มาไหนซิมดูสิ อืม บ่แม่นยำเด้อค่ะลาบปลาหมึก ลาบเอามั่วซั่ว แต่ว่าแซ่บ มากินข้าวไม่ไง อืมแซ่บ ในมุม สีอยู่ในมุมแปลกๆเด้อเพื่อนๆได้ไฟมันบ่ค่อยสว่างก็เลย มากินอยู่ หม่องครัว ข้างๆซิงค์ล้างจานพอนะ <laughs> อืม ลาบปลาหมึกค่ะ น้ำสีแหล่ๆเนี่ย น้ำปลาแดกด้วยค่ะ อย่าตกใจ หัวกระเซาะกระเซิง นอนหลับเลยเด้อหิวข้าวหิวอันนี้ แนวเผ็ดๆพะบ่ะ กินอาหารฝรั่งมันเนื้อเป็นโลก็บ่อิ่มท้องพี่น้องเอ้ยมันมักจะกิน เผ็ดๆเฮา บ้านเฮา ค่อยสวง นั่งยาก คิดฮอดเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ เมื่อยค่ะช่วงนี้เมื่อยบ่ค่อยได้มาเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเลย รอหน้าซัมเมอร์อากาศดีๆก่อนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้หนาวหนาวติดลบทุกมื้อ อืม ใบอืม เอาฝ่าบ่ คือจังเม็ดงา เพาะเนี่ยละเพาะเนี่ยละค่ะ แซ่บ ยำปลาหมึกกล้วยค่ะหั่นเอา ผักตามมีตามเกิดค้นตู้เย็นได้ยังกินก็กินค่ะมันเดือกแล้ว ผักแพรว มันสิย่าง แต่ว่าเพิ่นส่งอยากกินลาบปลาหมึกเพิ่นว่า อืม สีสันเหมือนจะไม่เผ็ดเด้อค่ะแต่ว่าเผ็ดอยู่ Klockan han ett um, midnatt. Jeg og Lea sove, med sulten. <laughs> Måtte til å stå opp igjen for å finne meg. ฝรั่งเขากิน อาหารจานเดียวเขากินแล้วเขาก็แล้วพี่น้องเขาบ่ได้มายากเลย ลำลีลำไรคือคนไทยเฮา กินบ่อ้วนกินโลด กินหยังก็บ่อ้วนพี่น้องข่อยเปลืองของครับ ท้องห้องโจกโจกเพิ่นได้ของแซ่บฮะ หนวดปลาหมึก มา อืม ทำทุกถ่ายเพราะละ ลาเพื่อนๆแล้วค่ะ มาทักทายเพื่อนๆแล้วห่างหายไปโดนเนาะค่ะเนาะย่านพี่น้องลืม จังไดก็ อย่าเพิ่มลืมกันเด้อกับเพื่อนๆเลยฝาก ช่องน้อยๆตัวนี้ให้ได้เติบโตเจริญไปข้างหน้าเด้อค่ะและขอบคุณเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนที่กด ไลค์กด ซับสไครบ์ยังคงอยู่เด้อค่ะเด้อเพื่อนทุกคนจงมีแต่ความสุขเด้อค่ะเด้อ หญิงกิกกี้ขอบคุณมากๆค่ะจุ๊บจุ๊บ